มีอาจารย์เข้มพรจะเป็นพยานอีกคนหนึ่งครับพ่อโซเรนเข้มพรเวียดนกซอยกันซ้อยนิสเกเป็นค่ะพี่น้องที่ฉันก็อยากจะหนุนใจพี่น้องนะคะไม่ในกิชวิสเตอร์อิมเกตเอออยเอมูดที่กนวันนี้เราได้เห็นว่าอาจารย์พ่ออยากจะให้พี่น้องพูดภาษาแปลกๆได้รับเราจะอุ่นเสริฟพาสต้าวมักเมื่อเธวีร์ ให้เกียรติเอาจร e ัิฉันก็ได้ประสบการณ์มาดิฉันรักภาษาแปลกๆมากค่ะอีกครับประาเมื่อกอนอีกเรื่องหนึงคอสุนงคภาษาแปลกๆทำให้เราเข้มแข็งขึ้น a ุงค์ภาษาสมัครอุนแข็งดิฉันมีปัญหานะคะดิฉันเป็นอาตอนที่ว่าเรา เชิญอาจารย์พ่อมาครั้งแรกอีกะอีกะ่่เรมอีวาสอวรุเาณไอร์นามเเราได้รับพระพรมากเรามากซาตานก็ต้องการที่จะทำให้เราล้มซาตานเมื่อถึงอุนกีสงมันอุมดิฉันเองก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะได้ถูกเลือกให้เป็น Ich habe, ich habe selber nicht gewusst, dass ich wurde ausgewählt zu einer Leiterin. In dieser Zeit ich habe ich gehört oder ich habe gewusst, dass unsere Kinder, meine Tochter und mein Sohn, haschisch geraucht haben. Uh, ดิฉันร้องไห้แล้วก็ร้องไห้ร้องไห้ไม่รู้จะทำอะไรดีอีกครับนกวายุนยอีกบูสเนิกัสอีกทุนโซนเดิฉันไปทำงานดิฉันไม่อยากจะกลับบ้านดิฉันเห็นว่าบ้านของฉันเหมือนนรกอีกอีกปนส่นอาบไปสนอาบไปี่งเงินอีกมกจะนินักเขาเเกนอีกฟูเลมกวีมื่อถนักเขาเบอีกฟูเลมิกวีอินอีกเนอร สามีของฉันก็ยังไปรับใช้ที่โบสถ์เก่าอยู่นะคะโบสถ์เอฟเซเกอยู่ไม่มั e ่นว uh ่าเอาอินอันเดอร์น็อกอินอันเดอร์เคียเกเอฟเอเก้แล้วเอเบดินดดอทเอาดิฉันก็พยายามอธิษฐานให้เขากลับมาที่จะเราจะได้ไปรับไฟด้วยกันอีกครับอีกเวียริกโซ กบฏที่ว <gewoon und sensory consciousness> ่าถ้าเอร์สุร <At S 2> ุกสู่มิเออร์เข้ามามันจะไปถึงจุดที่ดีที่สุดที่จะได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้าที่จะช่วยให้เราได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้าที่จะช่วยให้เราได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้าที่จะช่วยให้เราได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้าที่จะช่วยให้เราได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้าที่จะช่วยให้เราได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้าที่จะช่วยให้เราได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้าที่จะช่วยให้เราได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้าที่จะช่วยให้เราได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้าที่จะช่วยให้เราได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้าที่จะช่วยให้เรา เหนื่อยตอนนั้นช่วงนั้นเหนื่อยมากดิฉันใช้วาอีกเซมือเดอแล้วก็วันหนึ่งดิฉันก็ฟังเซเดของอาจารย์พ่อเรื่องไฟดิฉันก็รับมานานแล้ว้ก็รับมานานแล้วแต่ดิฉันก็แบบว่เหมือนกับไดิฉันม่ใช้ภาษาปกป็รับมานานแล้วนะคะแล้วก็รับมานานแล้วแต่ดิฉันก็แบบว่าเหมือนกับว่าไดิฉันไม่ได้ใช้ภาษาแปลกแลก ส่งเสปลาแกนี้เล่าแล้วก็วันนั้นพระเจ้าหนุนใจให้กับให้ฉันพูดภาษาแปลกๆอ r z e i t ดี n k t g ย t t hat m i c ด e ิ m u t i g t dass ich z Spr u ja, n, n oh g e s p r a c h e spreche ดิฉันจะไปทำงานดิฉันก็เปิดอาจารย์พ่อฟังนะคะอออิกอบายทเกอีเฮรเดิเซเซแล้วดิฉันก็ก้มลงแล้วก็รับไฟเต็มเต็มอุอเวนอกเฮรนอกับมก gebeugt und wirklich Feuer Gottes empfangen voll lea, erfüllt. Lea die pfugt, pfasar, pack, pack, ich, ich konnte so <laughs> so laut die ich bin zur arbeit gegangen ich fühlte mich wirklich wie betrunken wie man zu viel getrunken hat พระบิดาเจ้าค่าลูกจะถัดถีบแกยานไปทำงานใหญ่ข้าพวงเกิดูบันเทุนะอีกต้องการนู้ว่าเม่อฉันทนไปัลมอเตอรไซค์ส่นมีอะไรเกขึ้นแล้วดิฉันก็เหมือนคนเป็นไข้แล้วก็ป่วยหนักนะคะฉันรู้กเหมนว่ันป่ังแล้วแต่ฉันเห็นลุงกินน้ำเนี่ยค่ะอยู่ตลอดเวลาบางทีก็เป็นแบบว่าพัสดุ พระเจ้าออกมาตามสายตาของดิฉันอีกครับเกษน์ว uh, uh, ีวีสั mm ่ง hmm. ล er ุงกินน้ำอ่าเรเกนโบเกนอือบรอลหรือวีเฮลิกไทด์กอตเตสฉันชอบอีเมอร์เกษน์แล้วก็ไพระเจ้าหนุนใจฉันจริงๆพระเจ้าให้ฉันไปทำงานอยู่คนเดียวอยู่ไอผนกยาอยู่แผนกแต่อยู่คนเดียวนะคะแล้วก็อยู่ไอหันหน้าเข้าข้างฝา Gott hat mich in dieser Zeit wirklich so ermutigt, dass ich allein in einer Abteilung arbeitete und sitze mich alleine und mein Gesicht zu der Wand. Wenn ich an meine, meine Kinder dachte, ich konnte nur weinen und schreien mit der Zungensprache. ทั้งลองไห้ทั้งอธิษฐานวายนเบนวส์นีค i ับเวลาเขาความคิดนี้มาทีไรดิฉันจะอธิษฐานเป็นภาษาแปลกแ w ก n d i e s ิ g e d a n เรานิกิันอิมมุสต์อิชอิมเมอรอส e e คตดวดิฉันก็จะมีความชื่นชมยินดีเหมือนกับว่ามีกำลังขึ้นมาจะต่อสู้อีกได้ให้อีม k r a อุนทัศวีเดอร Kraft ไวต์สุคมฟิน แล้วดิฉันก็อายวันนั้น,นะคะที่พระเจ้าให้ฉันเห็นฉันก็เอาของที่ฉันทำไ,ไปเทสนะคะทำอะไรทำอาของที่ทำงานยาเครื่องอัป,ปร,ราชอะไรอโมอันเอืมออมอืมอืกอมมอมมอืมออือืมอืมออือออิมอืมอมอเมมมอืมอนซุมเทสอืมอืม ว่ามันเสียหรือไม่เสียนะคะแล้วก็ดิฉันก็ได้เห็นมงกุฎนะคะมงกุฎที่มีแบบว่าพอที่หลังเชียนเอาเพชรของฉันไปอส่องดูที่ไม,มโครโกบไมโครโกบนะคะมคันจะเป็นเหมือนกับว่าเพชรเลยค่ะ<พ>แล้วก็มันเพชรนะคะเ,เดียมันจ้าแล้วก็ อะไรนะพี่ขอโทษด้วยนะคะ like yeah. uh, พอนอพนจะเห็นมงกุฎนะคะมงกุฎเนี่ยสวยมากๆเลยดิทีนี้ดิฉันจะเห็นว่ามงกุฎมาตั้งอยู่เหมือนกับว่ามีเงานะคะลงมาจากดาดฟ้าอีกครับไม่ได้มาดิมันในมิโครสโคปอาโซโครนก็เช่าโครนบนฟอนดิเซออีกเซวีโครนเนี่ยบนดิเซโครนเน r e f l e ก t ี yeah. ด์ o ป็ากิก็คิดว่าดิฉันเห็นผิดนะคะดิฉันก็อาอถอดแว่นตาแล้วก็มองดูว่าเอ๊ะทำไมมันมีมงกุฎรูปมงกุฎอยู่ตรงนี้อีกครับเอ่อมีเซลลนไม่เอาเงนนี่เกี e ยวกับไม่เอาเงนโซเออเกลียบเปเกียบอนนีกครมีกระดวคบโคเีย อ่าฮะแล้วก็ดีฉันก็โอ้พระเจ้าพระเจ้ามาหาชันอ่าฮะดนิาแต่โอ้ก็ทูบิสุมีแคคอมมันแล้วก็ไม่นานก็มีมงกุฎอีกอันหนึ่งมาตั้งอยู่เคียงกันอีกอุนเจนะเฮสเปตคอมนอกไอโครนเนี่ยอินเดเน ฉันก็มองดาดฟ้าว่ามีอะไรมีรูปอะไรอยู่ข้างบนหรือเปล่าที่ว่าส่องมนกวดขึ้นลงมาที่นี่แต่ฉันก็ไม่เคยเห็นฉันทํางานที่นั่นมา8ปปีแล้ว แล้วที่ฉันก็มีกําลังตั้งแต่วันนั้นนะคะที่ฉันก็พูดภาษาแปลกๆเพราะฉันเห็นอย่างนั้นฉันก็ดีใจว่านี่เป็นลูกของฉันแน่ๆเลยที่พระเจ้าให้เห็นที่ฉันเป็นห่วงเขา จนี้นนั้นฉันได้รับพลังจาระเจ้าและฉันใจ่นี้สัญลัลของฉันควาขมพราะดิฉันก็กลับไปเครื่องะะแล้วรรม,มีรูปนะคะเป็นเหมือนกับว่าลุงกินน้ำนะะเดินไปเคียงข้างฉันและดฉันก็รู้ว่าเป็นพระเจ้าเดินไปกับฉันนักเขียนอีกสุดยอดหนึ่งใบ คุณอ b o ครับแต่แค e ซนวีเรเกน b บเ e นอีฉเบอร์ยสูกัสูงกว่าันนะคะประมาณแต่เป็นอาเป็นรูปร่างคนแต่เป็นอลุงกินน้ e ไอีกกร i วี n อมัน c h กบน่ g o อ t b e เม i r ว่า ตั้งแต่วันนั้นมาฉันพูดภาษาแปลกๆไม่หยุดไม่ย่อนเลยค่ะเวลาฉันท้อใจเวลาฉันคิดอะไรโอเวลาสิ่งใดที่เข้ามาในหัวสมองของฉันนะคะฉันจะพูดภาษาแปลกๆเหมือนอาจารย์พ่อพูดว่าพระเจ้าอยากจะควบคุมชีวิตของเราถ้าเราคุมมาได้นะคะถ้าเรา เราก็สามารถควบคุมปากของตัวเองได้แล้วก็ควบคุมของคนอกว่นได้ค่ะเหมือนมานะคะที่ว่าอาจารย์พ่อให้เห็นภาพวันนี้นะคะคือว่าถ้าถ้าเราจะคุมควบคุมมาได้เราก็ต้องควบคุมปากมันโแต่นาวีวีพาสโต Warum heute gesagt hat, das wie ein Pferd, dann muss man seinen Mund äh, kontrollieren oder ja, dann nachher, man kann. in นกัน e r อ r คร์เอร์ถ้าเรามีความคิดที่ไม่ดีเข้ามาในหัวสมองของเราเวนวีเอ็ดวาสเล็ต์ดังนินอุนเซอร์เกียนดิฉันหนุนใจพี่น้องพูดภาษาแปลกๆเสียงดังๆมือออยเอมูติเกนดัสเอียซุงเอปราเส l u ภาษาแปลกๆเป็นของขวัญจากสวรรค์ซุงเอปราเอิเดสปราเอ์ดมฮิมเมดิฉันเริ่มพูดภาษาแปลกๆใหม่ๆก็รู้สึกว่า มีความคิดที่ไม่ดีหลายอย่าง So wenn ich anfangen anfangen die Sprache zu sprechen, es hat so viele schlechte Gedanken zu mir. แต่ที่ฉันรู้ว่าฉันจะไม่ยอมท้อเพราะว่าฉันรู้ว่าเป็นซาตานที่อยากจะที่อยากจะไอขโมยความชื่นชมยินดีของเราไป Ich wusste genau, dass i s Gedanken Satan, dass meine Freude stehlen äh wird. ดิฉันไม่ยอมจนฉันบรรลุนะคะตอนนี้ไม่ใช่บรรลุนะคะจนฉันแบบว่ายังไงล่ะคล้ายๆกับว,ว่าดันไปถึงเป้าให้ได้ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าภาษาแปลกๆเป็นสิ่งที่ดีแล้วเป็นของขวัญของพระเจ้าอีลิกอีกครั้นี้จำไม่ได้แล้วขอยาวไปนะพี่นนองขอโทษด้วยค่ะค<ป>่ะดิฉันไม่ยอมให้ซาตานขโมย โอเคอีกลาสนที่นดีเดังนอดสฟรเดฟอนเมียสเตลินพราะดิฉันรู้ว่าของขวัญภาษาแปลกๆเป็นของขวัญจากสวรรค์อีกว่สปราซุงสปรเชงฟนฮิมเลเราจะผ่านทุกอย่างได้อุนเวียนอเลรบลมอื่อก่อนดิฉันท้อใจเร็วถ้ามีอะไร เข้ามาในหัวสมองฉันฉันจะร้องไห้อย่างเดียว When etwas nicht gut in meine Gedanken kam ich konnte i h n u r w e i n e n ทุกวันนี้ฉันจะพูดภาษาแปลกๆอย่างเดียวนะคะเพื่อ Jetzt i g n o r i e r z u n g e Sprache แล้วก็ทำให้ฉันไม่ท้อเร็วแล้วก็เข้มแข็ง Das macht mich stark und nicht schnell so entmutigt ค่ะพี่น้องอย่าทิ้งภาษาแปลกๆนะคะอย่ายอมให้ซาตานขโมยของขวัญจากสวรรค์ของท่านไปนะคะอย่าอุนลาสิซาตานอยรยขอพระเจ้าทรงอวยพรค่ะกกัน